อำลา MU-X หน้าเก่าเดือนสุดท้ายเกือบแซง Fortuner ได้ขนาดหน้าเก่าแล้วเนี่ยแล้วตอนนี้หน้าใหม่ออกแล้ว Fortuner จะอยู่ยังไงวันนี้ไปดูกัน สวัสดีครับผมกันเรสซิ่งนะครับวันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของยอดขายรถในกลุ่ม PPV เดือนนี้เป็นเดือนพฤษภาคมปี 67 นะฮะถือว่าเป็นเดือนท้ายๆนะครับหรือจะเรียกว่าเดือนสุดท้ายเลยก็ได้ของ Mu-X หน้าเก่านะครับเพราะว่าตอนนี้ Mu-X เขามีหน้าใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับยอดขายเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหเบียดกันกับทางด้านของ Fortuner น่าดูนะฮะแล้วรอดูนะครับถ้าเกิดตัวใหม่ออกมาแล้วเนี่ยหลายท่านฟันธงนะฮะว่าแซงแน่นอน Fortuner นะฮะแฟนๆ Fortuner ก็ฝากตอบด้วยเลยแล้วกันนะครับว่าอาจจะแซงได้ไหมแต่กันซิ่งขออนุญาตเล่าแบบนี้นะฮะณปัจจุบันนี้แข่งกันติดลบน่าดูนะครับแต่ก็ยังสู้กันมันอยู่เป็นยังไงเดี๋ยวค่อยไล่เรียงแต่ละยี่ห้อเลยนะครับพามาเริ่มต้นดูจากยอดขายรวมก่อนนะครับเดือนพฤษภาปี 67 เนี่ยรถ PPV นะฮะขายเฉพาะเดือนนี้นะครับเดือนพฤษภาคมเนี่ยรวมอยู่ที่ 4,899 คันนะครับแล้วรวมกันนะฮะทั้งหมด 5 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยรถในกลุ่ม PPV ทำยอดขายรวมกันทุกยี่ห้อที่ 16,281 คันณปัจจุบันนะครับแต่ละยี่ห้อนะฮะต้องบอกว่าโอ้โหติดลบลงไปน่าดูสุดๆเลยนะครับแล้วมีทางด้านของ Mu-X นี่แหละฮะติดลบลงไปเยอะที่สุดน่าจะเยอะที่สุดเลยนะในกลุ่มนี้นะครับแต่ว่าการซิ่งขออนุญาตนะฮะไม่นับรวมเทอร่าได้ไหมเพราะว่าเทอร่าณปัจจุบันนะครับโอ้โหลบลงไปแรงน่าดูเลยนะครับแต่ทีนี้ขออนุญาตพาทุกท่านนะฮะมาไล่เรียงแต่ละยี่ห้อเลยแล้วกันนะครับเริ่มต้นจากที่นิสสันเทอร่านี่แหละฮะนิสสันเทอร่าทำยอดขายอยู่ที่อันดับ 5 ในเดือนล่าสุดเดือนพฤษภาคมปี 67 เนี่ยเทอร่าทำยอดขายได้อยู่เพียงแค่ 31 คันเท่านั้น ถ้านับเป็นรายเดือนนะฮะติดลบลงไปมากถึง 63.5% นะครับโอ้โหติดลบลงไปเยอะน่าดูและพอมาดูทางด้านของยอดขาย 5 เดือนเนี่ยเทอร่าทำยอดขายได้เพียงแค่ 197 คันเท่านั้น ติดลบลงไป 62.2% ถ้าเกิดว่านับรวมกัน 5 เดือน เทอร่าเนี่ยโอ้โหยอดขายนี่ 5 เดือนนี้ยังไม่ถึง 200 คันเลยนะครับนี่ต้องเอาใจช่วยกันน่าดูนะสำหรับแฟนๆของนิสสัน มาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ 4 อันดับ 4 ก็คือ Mitsubishi Pajero Mitsubishi Pajero Sport ทำยอดขายเดือนล่าสุดอยู่ที่ 331 คัน ยอดขายลดลง 28% Mitsubishi Pajero Sport ถ้านับดูยอดขายรวมกัน 5 เดือนอยู่ที่ 1,255 คัน โอ้โห ยอดขายรวมกัน 5 เดือนนี้นะฮะปาเจโร่นี้ติดลบลงไป 45% เลยนะครับโอ้อยู่ในเกณฑ์เกือบครึ่งเลยนะ 40 กว่าเปอร์เซ็นต์ณปัจจุบันทางด้านของ Mitsubishi Pajero Sport เนี่ยอาจจะยังไม่ปรับนั่นปรับนี่สักเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องรอดูนะฮะว่าทางด้านของปลายปีเนี่ยเขาจะปรับอะไรมากกว่านี้ไหมนะครับ แต่เอาจริงๆนะไม่ได้ร่วงแค่ Pajero แล้วฮะร่วงทุกยี่ห้อเลยนะครับทีนี้มาดูยี่ห้อถัดมาอยู่ที่อันดับ 3 อันดับ 3 ก็คือ Ford Everest Ford Everest มียอดขายในเดือนล่าสุดที่ 547 คัน ถือว่ายังอยู่ในกลุ่มนำนะฮะยอดขายยังดูดีแบบใช้ได้เลยนะครับยอดขายในเดือนล่าสุดนี้ 500 กว่าคันนี้นะฮะก็นับรวมไปทางด้านของ Everest V6 ด้วยนะฮะซึ่งมียอดขายเนี่ยโอ้โหเปรี้ยงป้างมากยอดจองนะฮะในช่วงของงานมอเตอร์โชว์เนี่ยเปิดจองไม่กี่วันเท่านั้น ยอดจองนี่สนั่นหวั่นไหวเลยนะครับอยู่ที่ 547 คันในเดือนล่าสุด แต่ขนาดอยู่ที่ 500 คันนะฮะยังติดลบลงไป 23% ถ้านับเป็นรายเดือนเนี่ย Everest ยังถือว่าติดลบอยู่นะครับแต่พอมาดู 5 เดือน ยอดขายรวมกัน 5 เดือน Ford Everest เนี่ยยังถือว่าดูดีนะครับโดยยอดขายรวมกัน 5 เดือนอยู่ที่ 3,720 คันระดับ 3,000 กว่าคัน ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ติดลบลงไป 27.7% สำหรับทางด้านของ Ford Everest ถือว่าเป็นตัวที่ยังน่าสนใจอยู่นะครับ เพราะว่าเอาจริงๆนะ ในกลุ่มนี้นะฮะ แทบจะไม่มีอะไรปรับใหม่ Ford Everest เนี่ยจะเป็นรุ่นแรกๆเลยนะฮะ ที่มีตัวใหม่เข้ามาก็เป็น Everest V6 นะฮะแต่ว่ามาดูทางด้านของยี่ห้อถัดมานะ ยี่ห้อถัดมานี่ปรับใหม่สุดๆเลยก็คือ Mu-X แต่ตัวนี้ที่พามาดูคือ Mu-X หน้าเดิมนะฮะ Mu-X ทำยอดขายในเดือนพฤษภาคมปี 67 อยู่ที่ 898 คัน Mu-X ยังคงอยู่ที่ 2 อยู่นะฮะ แต่ว่ายอดขายไม่ได้คีริ้วขี้เหร่นะ ยังถือว่าดูดีนะครับ 800 กว่าคัน คือจี้อันดับ 1 นะฮะนิดเดียวเท่านั้นนะครับ แตกต่างกันไม่เยอะนะฮะ แต่ว่าโหแข่งกันติดลบไปอย่างนั้นนะครับ อันดับ 1 อันดับ 2แต่ว่าทางด้านของ Mu-X 800 กว่าคันนะฮะ ตีซะว่าโอ้โหเกือบ 900 คันเลยนะฮะ ถือว่ายังดูดีอยู่ แต่ถ้านับเป็นรายเดือนติดลบมากถึง 56.8% ทีนี้มาดู Mu-X นะฮะ ตัวหน้าเดิมนะครับ ตัวหน้าเดิมเนี่ยขาย 5 เดือนของปีนี้ทำยอดขายรวมกันอยู่ที่ 5,110 คัน ยอดขายเนี่ยถ้ามองในแง่ของการติดลบนะฮะ ติดลบลงไปมากถึง 48.6% อันนี้คือยอดขายรวมกัน 5 เดือน Mu-X ณปัจจุบันนะอย่างที่แจ้งนะครับ Mu-X ตอนนี้เขามีตัวใหม่ล่าสุดออกมาแล้วนะครับ เป็นการปรับหน้าปรับนั่นปรับนี่ใหม่ โอ้โห เห็นแค่กระจังก็หล่อสุดๆแล้วนะฮะ แล้วคิดว่านี่ขนาดหน้าเก่านะครับ หน้าเก่านี่ก็เกือบจะพุ่งขึ้นไปอันดับหนึ่งเลยแล้วนะ หลายท่านนะครับ อย่างที่แจ้งนะฮะ ฟันธงเลยนะ Mu-X ยังไงก็ได้ที่ 1 อาจจะเป็นปีแรกก็เป็นไปได้นะครับ ที่ Isuzu Mu-X จะแซง Fortuner ได้ เข้าป้ายเป็นอันดับหนึ่งยอดขายสูงสุด รอดูแล้วกันนะครับไม่แน่เหมือนกันนะแต่การซิ่งขออนุญาตมโนไปถึงตรงนั้นเลยนะฮะขออนุญาตเติมไฟฝันให้ทุกท่านนะครับว่าปีนี้ Mu-X จะแซง Fortuner ได้ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับตั้งแต่เคยมี Fortuner มาไม่มีรุ่นไหนนะครับเคยแซงได้อย่างมากก็แซงได้เป็นรายเดือนนะครับบางเดือนโดนมั่งนิดหน่อยแต่พอรวมกันมาทั้งปี Fortuner ยังไงก็ชนะปีนี้นะฮะเนี่ยจี้เขาจี้กันนิดเดียวเท่านั้นนะฮะไม่แน่นะ Mu-X จะแซงได้รอดูแล้วกันนะครับว่าทางด้านของ Mu-X ตัวใหม่เนี่ยจะแรงแค่ไหนแล้ว Fortuner จะมีอะไรมาแก้ทางไหมนะครับรอดูปลายปีนี้มาดูอันดับหนึ่งนะฮะอันดับหนึ่งยังคงเป็น Fortuner อยู่ แต่เป็นอันดับหนึ่งที่ชนิดว่าอันดับ2นี่จี้โอ้โหหายใจรดต้นคอเลยนะฮะ Fortuner ทำยอดขายเดือนล่าสุดได้ที่ 1,016 คัน ติดลบลงไป 35.2% นี่คือยอดขายรายเดือนนะครับซึ่งเปรียบเทียบว่าทางด้านของ Fortuner กับ Mu-X หน้าเก่านะฮะ Fortuner ทำยอดขายที่1,000กับอีก16 คัน แต่ Mu-X นะฮะขายตีซะว่า900 คันต่างกันนิดเดียวนะฮะต่างกัน100 คันนิดๆเท่านั้นนะครับ คือทางด้านของ Mu-X นะครับโหจี้ขนาดนี้นะฮะ Fortuner เนี่ยผมว่ามีหนาวแน่นอนนะฮะ พอดูยอดขายรวมกัน 5 เดือนเนี่ยยิ่งแล้วนะฮะอันนี้ยิ่งบอกว่าจี้กันน่าดูที่พลิกสถานการณ์ง่ายๆเลยนะครับ Fortuner ทำยอดขาย 5 เดือนอยู่ที่ 5,999 คันโอ้โหตัวเลขสวยงามมากตีซะว่า 6,000 คันเลยแล้วกันนะฮะนำ Mu-X อยู่เพียงแค่นี่ฮะบวกลบกันด้วยหางตาที่ประมาณสัก 900 คัน โอ้โหนี่พลิกสถานการณ์ได้นะครับเพราะว่า Mu-X หน้าใหม่นะฮะอย่าลืมนะครับ Fortuner นะครับ ถ้ายังอยู่อย่างนี้ยังไม่ปรับอะไรนะครับมีโอกาสน่าดูเหมือนกันที่ Mu-X จะแซงเดี๋ยวมาจับตาดูนะฮะว่าจะเกิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ไหมนะครับเดี๋ยวกันซิ่งขออนุญาตย้ำอีกทีหนึ่งนะตั้งแต่เคยมี Fortuner มานะฮะยังไม่เคยมีใครมาท้าชิง Fortuner ได้ชนะใสๆทุกปีนะฮะชนะแบบฉีกๆห่างๆทุกปีด้วยนะครับแต่เป็นปีนี้ปีแรก ที่ทางด้านของ Mu-X อาจจะทำยอดขายรวมได้นะครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่าน่าสนใจจริงๆเดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะครับแต่ Fortuner ขออนุญาตกลับมาตรงนี้นิดนึงนะครับยอดขายของ Fortuner รวมกัน 5 เดือนเนี่ยถึงแม้จะขาย 5,999 คันใน 5 เดือนแรกตัวเลขถือว่าดีนะครับแต่ยังคงติดลบอยู่เยอะมากติดลบอยู่ที่ 41.1% นะฮะสำหรับทางด้านของ Fortuner คือตอนนี้ติดลบทุกยี่ห้อนะฮะโอ้โหแต่ละยี่ห้อนี่40 กว่าเปอร์เซ็นต์มีเทอร่านี่หนักสุดนะฮะ 62% แต่ว่าเทอร่านี่ก็ยอดขายก็แผ่วลงไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับแต่มวยคู่เอกนะรอจับตาดูแล้วกัน Fortuner กับ Mu-X นะครับเดี๋ยวกันซิ่งจะพามาเปรียบเทียบในประเด็นอื่นๆในวันถัดไปแล้วกันนะครับถือว่าเป็นมวยที่มันมากสำหรับ Fortuner กับ Mu-X สำหรับนี้ก็เป็นยอดขายรถในกลุ่ม PPV นะฮะต้องบอกว่าโอ้โหสู้กันแบบดุเดือดน่าดูเลยนะครับเดี๋ยววันหลังกันซิ่งจะพามาดูในเดือนถัดไปและ segment ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ